จะไปไหนกัน
จับปลาครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูการจับปลาที่ฮาที่สุด ซึ่งเป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยาก เชิญไปดูด้วยกันครับ มาแล้วเร็ว โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ่า นี่ให้เป็นพระเอกเลย อ่า มันจับไม่อยู่ยกขึ้น ยกขึ้น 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 โอ้ย ตัวใหญ่ ยกขึ้นหน่อย ยกขึ้นหน่อย ใกล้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  จับดีๆ สุดยอด